กับช้างน้อยทีวี อันนี้ก็เป็นตอนแรกช้างก็ยังทำไม่เป็นแต่ตอนนี้เป็นไง เท่ไหม
มันคืออะไรเนี่ย
คือ รถถังอ่ะมันจะปล่อยตรงนี้ออกมาไอ้นี้
เครื่องรถถังยิงถั่วเขียว <laughs> ไหนดูซิมันยิงไง
ฟัง
มันยิงไงเนี่ย
ฟัง ฟัง คือก่อนหน้านี้ฉันก็ต้องเอามือหยิบขึ้นมามันเสียเวลาเนอะ ต้อง ภาษาอะไรเนี่ย
คืออะไรหยิบขึ้นมาแล้วเสียเวลา
นี่
นี่หนูประดิษฐ์ของเล่นใหม่เล่นธรรมดาแบบชาวบ้านชาวบ้านเด็กทั่วไปไม่ได้หนูต้องพลิกและก็แพงมันเนี่ยฮะ
ไฟมันจะอยู่ตรงนี้แต่เราก็ไม่สามารถปิดได้ด้วยนะปุ่มมันอยู่ข้างหลัง
โอ้โหมันดันเม็ดถั่วเขียวมาเต็มเลย อ่ะ
ทุกคนคงไม่เห็นสายพานใช่ไหมนี่ไง สายพาน มอเตอร์มันจะอยู่ตรงนี้ ที่มันหมุนอยู่เนี่ย
แล้วมันดีดถั่วเขียวมาจากตรงไหนอะลูกไหนดู
ข้างล่าง ข้างล่างมันดีดเขียวมาจากข้างล่างแม่แม่นี่
อ้าวกระเด็นหออก โอ้ยออกเต็มเลยออกเต็มเลย
นี่ ต้องวางไปข้างหลังนะ
มันดีดยังไง แม่งงมันดีดได้ยังไงช้างไปทดลองเล่นยังไงมันถึงดีดถั่วเขียวออกมาได้ มันปั่นยังไงเนี่ยแม่ไม่เข้าใจหลักการทำงาน
คือฟังนะครับ ฟังนะ
ฮะ
เมื่อก่อนหน้านี้ช้างวางไว้ตรงนี้
ครับ
แล้วมันกระเด็นออกมาแล้วแม่กับช้างก็ช่วยเก็บ
อ๋อ
แล้วช้างก็เลยเอามาไว้ในนี้ไงแล้วมันก็พุ่งปิ้วปิ้วปิ้วแบบนี้
ครับ โอเคเปิดไป
ชีวิตเห็นไหม
อันนี้รถถังยิงถั่วนะครับ รถถังยิงถั่วผลิตถั่ว ผลิตถั่วออกมาปึ้ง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 
แบบเราไม่ได้แบบดูนั่งดูเฉยๆอะ
อืม
สบายมาก
ถังยิงถั่ว
ผมไม่ไปเอาของแม่
โอเคกดไลค์กดแชร์ให้ช้างด้วยนะครับ
กระทืบไลค์ด้วย
เดี๋ยวไว้ช้างกระทืบไลค์เดี๋ยวช้างจะประดิษฐ์ของเล่นใหม่มาให้เพื่อนๆน้องๆพี่ๆดูนะครับ
แม่ โอ้ยเบ โอ้ยเบ
แล้วช้างไปตะแคงแล้วมันจะออกอ๋อเพื่อให้ถั่วมันไปตรงข้างหลังเยอะๆใช่ไหมแล้วมันจะได้ดีดเข้ามาในราง อ๋อเข้าใจละ โอเค
บ๊ายบาย
อย่าลืม
กดไลค์
กด
subscribe
ค่ะ ช่องช้างน้อย
ทีวี
ช้างน้อยทีวีรีวิวทั่วไทย
ทุกคนก็ไปดูใช่แล้ว
โอเคบ๊ายบาย
ก็จะทำคลิปอื่นแบบเรากดกระดิ่งด้วยนะคะ
กดกระดิ่งด้วยครับกดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย